สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Creator เปิดพอร์ตสุดปัง รายการที่จะร่วมกันค้นหาสุดยอดนักสร้างสรรค์ผลงานออกแบบ แปลกใหม่ แหวกแนว สุดปัง ผ่านรายการเกมโชว์รูปแบบการแข่งขันเวิร์กช็อปสุดมัน และขอเปิดตัวครูใหญ่แห่งโรงเรียนศิลปะและการออกแบบ ครูพี่วิว มามอบหมายภารกิจคอร์สเวิร์กช็อปกันครับ
สวัสดีค่ะ พี่วิวนะคะ เราเจอกันอีกแล้วเนาะไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างจากโจทย์ที่เจอเจอกันไป ก็ต้องขอบคุณน้องๆจากทางบ้านนะคะ ส่งโจทย์กันมา โอ้โห พี่วิวนั่งดูเองนะคะ มีโจทย์เยอะแยะมากมายเลย อย่างวันนี้มีอยู่โจทย์หนึ่งที่ส่งมาจากทางบ้าน น่าสนุกไม่น้อยเลยค่ะ แล้วก็ไปนั่งดูว่าเอ๊ะโจทย์นี้จะเหมาะกับใคร นึกออกแล้วค่ะ ครูพี่เอฟนะคะ ซึ่งครูพี่เอฟเนี่ยท่านเชี่ยวชาญนะคะ การออกแบบ character แอนิเมชันและก็ digital paint นะคะส่วนโจทย์จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราต้องมาติดตามชมกัน ก็อยากจะให้น้องๆคอยติดตามนะคะว่าเวลาเราได้โจทย์ที่ท้าทายมาแล้วเนี่ยครูคนไหนนะคะจะทำได้หรือว่ายิ่งกว่าความคาดหวังที่น้องๆมีให้ซะด้วยค่ะ เดี๋ยวเราคอยติดตามชมกันนะคะ
ว้าว วันนี้จะมีโจทย์อะไรมาให้ครูพี่กับทีมพี่ๆนักศึกษาของเราอีกนะ แต่ก่อนอื่นเรามาพบกับอาจารย์พี่ ผู้มาร่วมเปิดพอร์ต และส่งต่อโจทย์สุดสร้างสรรค์ให้กับผู้เข้าแข่งขันในครั้งนี้ ขอแนะนำอาจารย์พี่เอฟหรืออาจารย์ดลชนกวรางมาตา ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสร้างสรรค์แอนิเมชัน การออกแบบคาแรคเตอร์ และ digital paint กันครับ
สวัสดีครับน้องๆผมอาจารย์ดลชนกวรางมาตานะครับ ตอนนี้สอนอยู่คณะสถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบนะครับ หลักสูตรภาพยนตร์และดิจิทัลมีเดียนะครับผลงานที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสได้ไปร่วมทีม ผลิตภาพยนตร์แอนิเมชัน feature film นะครับชื่อเรื่องก้านกล้วยนะครับคือทั้งภาคหนึ่งภาคสอง แล้วก็ Echo Planet นะครับแล้วก็ยังมีโอกาสได้ไปร่วมงานที่เป็นส่วนที่ทำ Visual Effect ให้กับหนังทั้งในประเทศต่างประเทศต่างๆงาน ที วี ซี โฆษณาที่เป็น Live Action หรือแม้กระทั่งเป็นตัวการ์ตูนที่มีเรื่องราวที่ เกี่ยวกับโฆษณาต่างๆนะครับ ก็ได้ทำโฆษณาตัว short film ต่างๆนะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมาก็เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจสำหรับผม วันนี้มีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ คือผมเนี่ยได้รับได้รับข่าวมานะครับว่าผมเนี่ยได้รับโจทย์นะครับที่ challenge มากๆเลยจาก ทางน้องๆมัธยมปลายนะครับ ที่จะมีโจทย์ให้ผมแล้วก็ทีมงานอีกสองคนก็คือรุ่นพี่ ที่เป็นนักศึกษานะครับ จะมาร่วมสร้างสิ่งที่มัน cool cool chic chic cool cool นะครับ ออกแบบตัวละครที่เป็นมาสคอต ให้มีความน่าสนใจ มีความโดดเด่นยังไง ดูแล้วจดจำง่าย หรือมี story ที่ว้าวยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเราติดตามชมในช่วงต่อไปได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อองค์ออนจงประสิทธิ์ ชื่อเล่นชื่อตูนค่ะ จากคณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบ ภาควิชานิเทศศิลป์ สาขาภาพยนตร์และดิจิตัลมีเดียค่ะ วันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่จะได้มาออกแบบโจทย์จาก น้องๆทางบ้าน ก็ยังไงก็ติดตามรอชมกันในรายการนะคะ
สวัสดีค่ะ นางสาวเปญญภากบฝ้าย พี่ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ มาจากคณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบค่ะ อยู่ภาควิชานิเทศศิลป์ สาขาภาพยนตร์และดิจิตัลมีเดียค่ะ ก็วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นกับจุดที่น้องๆให้มามากเลย รู้สึกจินตนาการพุ่งพล่านมากเลย ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปติดตามชมนะคะ พี่จะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์และพี่ทุกคนคือว่าตอนเนี้ยค่ะโรงเรียนหนูอะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะแต่ก็ยังมีเด็กนักเรียนอะติดโควิดกันอยู่เรื่อยๆเลยค่ะทีนี้นะคะทางโรงเรียนเขาก็เลยอยากจะจัดกิจกรรมอะไรสักอย่างค่ะที่เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนในโรงเรียนเนี่ยดูแลตัวเองกันมากขึ้นซึ่งหนูอะอยู่ชมรมศิลปะของโรงเรียนนี้ก็เลยได้รับมอบหมายว่าให้ออกแบบสัญลักษณ์ที่เป็นมัสคอตของกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะแต่ว่าหนูอะค่ะคิดเท่าไหร่มันก็ไม่ปังไม่โดนใจเพื่อนๆในชมรมสักทีค่ะ หนูก็เลยเห็นรายการพวกพี่ๆก็เลยลองส่งเข้ามาดูค่ะเผื่อว่าพวกพี่ๆอ่ะจะช่วยหนูได้อีกทาง หนูไม่ได้คาดหวังนะคะแต่ว่าหนูตั้งตารอเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะพี่ๆขอบคุณค่ะ
อ๋อ คิดออกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำโจทย์ออกแบบ character mascot กัน โดยใช้อุปกรณ์ที่เราเรียกว่าผมมองว่าเป็นปัจจัยห้านะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมองว่าเรามีปัจจัยสี่ คือเอ่ออาหารที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคนะครับครั้งนี้ผมมองว่าเราจะใช้ปัจจัยห้า คือการที่เราจะออกจากบ้านเนี่ยเราก็ต้องมีหน้ากาก มีสเปรย์แอลกอฮอล์เจลต่างๆ ฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้โจทย์นี้แหละมาออกแบบตัวมาสคอตกันนะครับ แต่ เราจะมีเวลาไม่มากนะครับให้กับพี่ๆสองคนประมาณสองชั่วโมงฉะนั้นเนี่ยการวางแผนเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับไม่ว่าเป็นขั้นตอนการหาข้อมูลการสเก็ตไอเดียนะครับการเริ่มเก็บงานจนกระทั่ง ทำให้งานสมบูรณ์ที่สุดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิ่งที่น้องๆเนี่ยคาดหวังให้กับคุณสองคนเนี่ย พี่ตูนพี่เบลตอนนี้คิดว่าพร้อมหรือยังครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มลงมือทำงานได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างอ่าพี่เบลนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนครับเนี่ย
อ่ากำลัง sketch design ที่อยู่ในหัวค่ะ แล้วก็คือตอนนี้เริ่มแบบว่าได้
อ่า
shape แล้วอะ
โอเคนะครับอ่าอย่าลืมอ่า
คือ
นึกถึงเรื่องเวลาด้วยเนาะนะครับเรามีเวลาจำกัดนะครับสิ่งแต่เป็นเป็นสิ่งที่
ค่ะ
challenge พวกเราอะนะครับว่าจะต้อง
challenge มาก
คำนึงถึงเรื่องของเวลาด้วยแล้วก็ออกแบบยังไงให้มันอ่าได้แบบสิ่งที่พวกเราต้องการนะครับไอเดียเบื้องต้นเป็นยังไงครับเนี่ย
คือจากที่ฟังที่น้องๆพูดมาค่ะหนูเอามาเพิ่มไอเดียนิดนึงคือแบบว่า อ่าเราเอาแบบว่า character มาจากพวกของเครื่องใช้แอลกอฮอล์ใช่ไหมคะคือหนูก็ได้ไอเดียแบบว่าเอ๊ะเห็นเครื่องมือใช้ถ้าสมมติแบบว่าโควิดเราเป็นตัวร้ายแล้วเราเกิดแบบวันหนึ่งเราแบบกลายเป็นสาวน้อยเวทมนต์ด้วยไอ้พวกของพวกเนี้ยค่ะแล้วก็ไปปราบเหล่าร้ายอะไรอย่างเงี้ยเป็นไอเดียตั้งต้น
อืม น่าสนใจครับเนาะก็เอ่อเดี๋ยวลองดูนะครับว่า
ใช่
ตอนนี้เอ่อเริ่มต้นนะแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ
ค่ะ
อ่าพี่ตูนเป็นยังไงบ้างครับ อ่าตอนนี้
ได้ไปได้ด้วยดีค่ะคุณเอฟ
โอเคไอเดียไอเดียตั้งต้นเป็นไงเอ่ย
ก็สำหรับในช่วงแรกเนี่ยหนูอะมองว่าเราควรจะเอา shape มาจากพวกขวดแอลกอฮอล์หรือของที่น้องเขาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะอย่างสเปรย์เจลหรือว่าแมสอะไรพวกเนี้ยค่ะมาพัฒนาแต่ทีเนี้ย
อืม
เมื่อกี้ฟังแว่วๆว่าทางฝั่งพี่เบลอะเขาบอกว่าเขาจะออกแบบฮีโร่ หนูก็เลยคิดว่าหนูจะออกแบบตัวร้ายคือเป็นการให้น้องๆได้ตระหนักถึงว่าเอ้ยเราทำตัวยังไงอะเราจะติดโควิดได้
อืม อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ เราต้องทำไงบ้างเช่นแบบเอ้ยเราต้องแคะจมูกขยี้ตาหรือจับอะไรมั่วซั่วแล้วเอามาเข้าปากค่ะแล้วแบบ
ครับ
ไปทำให้ตัวเองไม่สบายและไม่แข็งแรงแล้วทำให้ตัวเองติดโควิดได้ง่าย
อืมดีครับผมว่าเอ่อทั้งพี่ตูนและพี่เบลเนี่ยมองต่างมุมนะครับซึ่งซึ่งผมว่าอันเนี้ยเราเราจะได้ตัวเอ่อดีไซน์ที่มีความแตกต่างกันผมว่า challenge นะ
ใช่ challenge มากค่ะคุณเล็บ
นะฮะ ครับผมครับอ่าดีครับเดี๋ยวเรารอเอ่อดูในขั้นตอนต่อไปเนาะนะครับเผื่อเรา
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้เห็นนะครับว่าตัวละครเนี้ยมันมี ที่มาที่ไปยังไงได้เห็นกระบวนการการทำงานของพี่ๆนะครับทั้งพี่ตูนและพี่เบลครับ
เอาเลยครับท่านผู้ชม โจทย์ครั้งนี้น่าสนใจและน่าสนุกอีกแล้วครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ๆนักศึกษาในการออกแบบผลงาน ให้ปังโดนใจน้องๆกันด้วยนะครับ
เหมือนโน้ตบุ๊กจะมีปัญหาระหว่างทางนะคะ
เอ่อแล้วจะยังไงครับเนี่ยจะแก้ปัญหายังไงดีๆเป็นที่แบตหรือว่าจอครับเนี่ย
อ่า น่าจะเป็นที่แบตนะคะแต่ดีนะหนูกด save ไปก่อนนั้นแล้วแบบอ้ายตายแล้วเวลาก็ไม่เหลือด้วย
อ่าโอเคผมว่า ไม่เป็นไรใจเย็นก่อนเดี๋ยวเราค่อยๆลองขยับผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่แบตหรือเปล่าแบตเสื่อมหรือเปล่าเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมลองลอง
แต่มันก็เสียบสายชาร์จไว้ตลอดนะ
แต่คุณ restart เครื่องยังครับ
รีรีไปแล้วค่ะรอบหนึ่ง
อ่าโอเคเดี๋ยวลองดูกันนะครับ
ไม่นะอื
เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองดูกันว่า
ม
สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะกลับมาหรือเปล่า หวังไว้นะครับหวังไว้ว่าทุกอย่างจะราบรื่นเนาะ จะได้ ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะครับน้องๆรออยู่สู้นะสู้
ไวรัสบนโลกนี้มีอย่างเดียวคือโควิดนะตอนเนี้ย
ของคุณยังปกติดีอยู่ใช่ไหมตูน
ปกติค่ะแต่คิดไม่ออก
คิดไม่ออกไม่เป็นไรครับผมว่ามันมันเป็นขั้นตอนในการทำงานนะครับว่า ช่วงต้นอาจจะต้อง mix and match นะครับหา reference ที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการนะครับแล้วก็ ค่อยๆ เหมือนสร้าง mind map ของเราเองนะครับเป็นไดอะแกรมว่าเฮ้ยเกี่ยวกับโควิดปัจจัยห้าเนี่ยมีอะไรบ้างเราก็ต้องแยกออกมาให้เห็นให้เห็นภาพนะครับเป็นเหมือนตารางนะครับผมว่าช่วยได้เนาะ
ค่ะเลย
โอเคเดี๋ยวทดลองดูนะครับ เป็นไงบ้าง
ติดแล้วค่ะ
โอเคครับ
โอ้ย
อ่า
ต้องเร่งมือแล้ว
อ่าต้องเร่งมือนิดนึงนะครับเราจะเติมเต็มความฝันน้องๆนะครับ อ่าเห็นพี่ตูนพี่เบลดูหน้าตาเคร่งเครียดขมักเขม้น พยายามจะทำมัสคอตออกมาให้ดีที่สุดอย่างที่น้องต้องการอ่ะทีนี้เรามา มาดูกันหน่อยนะครับว่าเรามีวิธีการหรือไอเดียยังไงในการที่จะออกแบบตัว character ตัวมัสคอตเนี้ยให้ออกมาดีที่สุดนะครับเพื่อจะได้ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับน้องๆผมก็ ทำให้เราเห็นภาพง่ายๆนะครับก็จะมีกระบวนการอยู่ประมาณสามส่วนนะครับส่วนแรกก็คือแน่นอนครับคือเรื่องของการหาข้อมูลนะครับเราต้องรู้ก่อนว่า โควิดนะฮะพอเราพูดถึงโควิดเนี่ยแน่นอนครับมันก็จะมีเรื่องของ อุปกรณ์การใช้งานต่างๆหรือว่าลักษณะสิ่งเหล่านี้ถ้าเราได้เห็นภาพรวมแล้วเราจะหาข้อมูลได้ชัดเจนขึ้นนะครับส่วนที่สองเมื่อเราหาข้อมูลได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำการ เอา สิ่งที่อยู่ในหัวเราเนี่ยออกมาเป็นภาษาภาพให้ได้นะครับ คือเริ่มต้นจาก sketch ไอเดียก่อนนะฮะ การ sketch ไอเดียเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งที่ง่ายที่สุด ก็คืออะไรที่มันเป็นลักษณะรูปทรง สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม อันนี้นะครับคือน้องๆเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ step ที่สามก็คือการทำงานนะครับ เราก็จะเริ่ม หาตัว พื้นผิวใช่ไหมฮะ เราได้รูปทรงได้ไอเดียมาแล้ว ฉะนั้นเนี่ยการเก็บงานเนี่ยแน่นอนครับมันคือ ยุคสมัยนี้เราเรามีเครื่องมือเทคโนโลยีที่มา support ตรงนี้ได้เยอะ ฉะนั้นเนี่ย พวกเราสามารถหาอุปกรณ์ที่ที่คิดว่าเหมาะกับเราจะสเก็ตบนกระดาษ หรือวาดบนคอม หรือ iPad หรือแอปพลิเคชันต่างๆ อันนี้ก็ฝากเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆ เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้น้องๆที่ได้รับชมเนี่ยได้เข้าใจใน process ของการทำงานตั้งแต่คิดแล้วก็วาดสเก็ตออกมาแล้วก็ขั้นตอนการเก็บงานต่างๆนะครับ
เริ่มเห็นผลงานของผู้เข้าแข่งขันเป็นรูปเป็นร่างกันแล้วนะครับ น่ารักและน่าจะโดนใจน้องเจ้าของโจทย์อยู่บ้างนะครับ แต่ยังไงคงต้องรอผลงานเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน เอาใจช่วยทุกคนเลยนะครับ
เป็นยังไงบ้าง เวลากำลังจะหมดแล้วนะครับ เหลือประมาณ สิบ วิ พวกเราถึงไหนกันแล้วนะครับ อ่า อ่า สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ย อ่า เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันหน่อยนะครับใช้เวลาไป สอง ชั่วโมง อ่า พี่ตูนเป็นยังไงบ้างครับงาน อ่าได้อย่างที่คิดไหม
ก็ ก็อาจจะเก็บไม่ได้เท่าที่คิดค่ะ แต่ก็ ก็พอให้เห็นว่าแบบพอไปพัฒนาต่อเป็นมาสคอตอะมันจะต้องพัฒนาเป็นยังไง
อืม
จะต้องข้อขาข้อแขนเขาเป็นยังไงสำหรับ concept design เนี่ยนะคะ พี่ได้แรงบันดาลใจมาจากเชื้อโควิด น้องๆอาจจะเคยเห็นเชื้อโควิดตามรูปถ่ายว่าเขาจะมีก้านอะไรแบบนี้งอกขึ้นมานับสิบแขน ก็พี่ก็ได้ผนวกเข้ากับสัตว์ที่ชื่อว่าเป็นหมาน้ำเม็กซิโกค่ะ เพราะอะไร เพราะว่า หมาน้ำเม็กซิโกเนี่ยถ้าไปอ่านประวัติเขาดีๆอ่ะเขาจะมีโอกาสติดเชื้อสูงมากๆ เวลาเขาไปอยู่ในที่สกปรก เขาจะเป็น ตัวบ่งชี้ถึงความสะอาดของระบบนิเวศนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยเอามาผนวกกันว่าเอ้ยถ้า สภาพแวดล้อมหรืออะไรเนี่ยอากาศของเราไม่สะอาด ตัวพวกเนี้ยก็จะเปรียบเทียบกับตัวเราว่าเราก็จะได้รับผลกระทบได้ไวที่สุด ก็เหมือนกับสิ่งที่โควิดทำกับมนุษย์ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันครับว่า งานพี่ตูนกับพี่เบลเนี่ย มีความแตกต่างหรือว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่ะมาถึงพี่เบลบ้างนะครับเป็นไงบ้างพี่เบลได้อย่างที่คิดไหมเอ่ยพอใจไหม
ก็โอเคอยู่ค่ะ ในเวลาสองชั่วโมง
โอเค
ก็จากโจทย์ที่น้องๆให้พี่ๆมานะคะ คืออ่าพูดถึงคอนเซปต์ของพี่เนี่ย พี่เอาไอเดียของพวกน้องมาต่อยอดนิดนึงในการคิด character เรา คือพี่คิดถึงบุคลิกภาพนิสัย แล้วก็พี่คิดว่าช่วงที่แบบว่าน้องๆแบบติดโควิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเราออกไปไหนไม่ได้เราอาจจะรู้สึกแบบซึมเศร้า พี่ก็เลยแบบว่าได้ไอเดียแบบว่าอ่าเราลองเติมจินตนาการหน่อยไหมอย่างการที่แบบว่าถ้าสมมติว่าจู่ๆน้องๆมีพลังที่ได้รับมาจากอ่าไอสเปรย์ฉีดแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็กลายไปแบบไปปราบพวกโควิดอะไรเงี้ย ก็เลยออกมาเป็น character ตัวนี้ค่ะ ชื่อว่าน้องเชอรี่ค่ะ ก็พี่อะเอาพวกดีไซน์แบบว่ามาจาก shape คนจริง แต่ว่าเราก็ปรับสัดส่วนด้วยนิดนึง แล้วก็แบบมีการเอาแบบว่าปัจจัยที่ในการปกป้องโควิดของเรามาใช้อย่างหน้ากากที่กัน หรือตัวเข็มฉีดยาที่แบบมาใช้เป็นอาวุธ แล้วน้องจะเห็นว่าแบบว่าตรงป่องแขนเขากับสองข้างเนี้ยค่ะ พี่คิดว่ามันเป็นดีไซน์แบบว่าตรงป่องแขนของตัว character พี่นะ เขาสามารถแบบว่ายิงแอลกอฮอล์ก็กระจัดแบบพวกนั้นเป็นวงกว้าง แล้วก็สามารถปาระเบิดแอลกอฮอล์ไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเป็นฟังก์ชัน แล้วก็พี่ลองทำแบบว่าเป็น turnaround ให้เห็นออกมาดู ก็อันนี้คือพี่อะค่ะได้ไอเดียมาจากตัวนี้ค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่พี่เวลาพี่ไปไหนพี่ก็จะพกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือพี่หาจากสิ่งรอบตัวแล้วก็ได้ออกมาเป็นอันนี้ค่ะ ค่ะ ก็ หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะ
มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วครับ เราจะมาคัดเลือกผลงานนะครับในการเอ่อเรียกว่าแข่งขันนะครับทั้งสองชิ้นตามโจทย์ที่จะต้องออกแบบตัว Character Mascot นะครับซึ่งเราได้เปิดพอร์ตจาก น้องๆม.ปลายนะครับเดี๋ยวเรามาคัดเลือกกันนะครับว่าชิ้นไหนที่ โดนใจหรือถูกใจเรามากที่สุดนะครับ ทีนี้บอกนิดนึงนะครับว่าผลงานทั้งสองชิ้นเนี่ยทั้งตัวพี่ตูนเองแล้วก็พี่เบลเนี่ยที่ได้พยายาม มุ่งมั่นตั้งใจสร้างสรรค์งานออกมาอย่างเต็มที่ที่สุดนะครับเพื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดได้ผมก็จะมีเกณฑ์การตัดสินนะครับโดยใช้เหตุผลเนี่ยที่ไม่ใช่เรื่องของรสนิยมนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราใช้เกณฑ์ว่าเฮ้ยหลักการการออกแบบหรือสิ่งที่ มันมันสามารถออกแบบมาแล้วแล้วมันตอบโจทย์ได้นะครับตรงกับสิ่งที่ คิดว่าเหมาะ กับน้อง น้องๆม.ปลายเนี่ยยังไงได้บ้างนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาคัดเลือกกันเลยครับว่าผลงานที่ ได้รับการคัดคัดเลือกนะครับจากผมเองเนี่ยนะครับว่าจะเป็นชิ้นไหนชิ้นนั้นก็คือ เสมอกันครับนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเหตุผลหนึ่งนะครับว่าที่ผมมีเหตุผล สำคัญนะครับที่จะบอกว่าทำไมผมถึงตัดสินว่าสองชิ้นนี้ เสมอกันคือชนะเลิศทั้งคู่นะครับ เพราะผมมองว่าตอนนี้เรื่องของเราเริ่มต้นตั้งแต่คอนเซปต์ไอเดียนะครับ ผมมองว่ามันมีความแตกต่างกันด้วยตัวเองนะครับว่าคนหนึ่งนะครับคือตัวพี่ตูนเนี่ยผลงานชิ้นขวาเนี่ยจะเป็นเหมือน monster นะครับ ซึ่งมีแรงบันดาลใจมาจากพวก อุปกรณ์วัสดุต่างๆ หรือของที่มันนำมาจากโควิดนะครับ แล้วก็คอนเซปต์ ไอเดียของพี่ตูนเนี่ยพยายามจะ สร้างความตระหนักให้กับน้องๆเนี่ย ให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับ ว่าแบบเฮ้ยทุกวันนี้เราไปที่ไหนก็ตามเนี่ยเราก็จะเจอโควิด เสมอ ฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ชีวิตโดยการที่เราก็มีปัจจัยห้าก็คือเรื่องของหน้ากากเจลแอลกอฮอล์ล้างมือหรือเรื่องของการทำความสะอาดต่างๆนะครับ ส่วนของพี่เบลนะครับ พี่เบลก็จะนำเรื่องของ สิ่งที่มันตอบโจทย์ก็คือว่าเราทำการเปิดพอร์ตของน้องนักศึกษาน้องนักเรียนม.ปลายนะครับ ซึ่ง ทุกวันนี้ใช้ชีวิตบนความเสี่ยงนะครับ ซึ่ง ตัวพี่เบลเนี่ยมองว่าเอาตัวแทนก็คือ character จากน้องนักเรียนมาเลยนะครับ มานำเสนอ แล้วก็พูดถึงในแง่ของการ ตอบโต้หรือต่อสู้ระหว่างการเอาชนะโควิด และโควิดก็สู้กลับนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจเช่นกัน ฉะนั้นเนี่ย โดย เนื้อหาของตัวงานวิธีการนำเสนอตัวเรื่อง แล้วก็ concept design นะครับ ซึ่งพี่เบลเนี่ยก็ใช้ เช่นกันนะครับว่าจะมีเรื่องของหน้ากาก face shield มีตัว syringe การฉีดวัคซีน แล้วก็มีเรื่องพ็อปต่างๆนะครับมาใส่เป็น accessory ของตัวละคร ฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่า มันคือหยินกับหยางอ่ะมันคือตัวละครที่เป็นแง่ลบนะครับกับแง่บวก ฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าสองตัวนี้มันคือเขาเนี่ยอยู่ใน world เดียวกัน นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยสองเอ่อเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกสองชิ้นนี้ให้ชนะเลิศทั้งคู่นะครับ ฮะก็ยินดีด้วยกับทั้งคู่นะครับ ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าผลงานจะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆทางบ้านที่ได้เห็นนะครับกับสิ่งนี้
สุดท้ายผลการตัดสินก็ออกมาว่าพี่อาจารย์ F ของเรานั้นให้พี่ๆทั้งสองคนเสมอกันครับ แต่ต้องบอกเลยครับว่าผลงานของพี่ๆเนี่ยเจ๋งสุดๆไปเลย สำหรับวันนี้รายการ The Creator เปิดพอร์ตสุดปัง ก็หมดเวลาลงแล้วครับ อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้า จะมีการแข่งขันการออกแบบด้วยโจทย์อะไรกันอีก และจะยากท้าทายผู้เข้าแข่งขันแค่ไหน พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ